สวัสดีครับพัชระผู้เจริญภักดีครับมาวันนี้มีความสุขนะฮะผมเองกันเนี่ยเพิ่ง แยกจากเพื่อนพ้องน้องพี่มาสักครู่นะฮะ แวดวงสิงห์ครับเรามีสิงห์แดงสิงห์น้ำเงินสิงห์สารพัดสิงห์ผมอยู่บางจังหวัดก็รู้จักสิงห์ป้อนเหยื่อรู้จักสารพัดสิงห์ครับวันนี้แวดวงสิงห์คึกคักคึกคืนนะฮะ ชาวเชียงใหม่ก็ มีความสุขเพราะว่า รัฐมนตรีอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยก็ทำบรรทัดฐานไว้ พรุ่งนี้ก็มีข่าวว่าท่านอนุทินก็จะทำตามมท.อ้วนก็คือว่า จะให้ อธิบดีปค.เป็นผู้ตรวจนะฮะเพราะว่า สมัยท่านอ้วนภูมิธรรมก็ให้ อธิบดีปกครองไปเป็นผู้ตรวจครับเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้คาดว่าครม.ก็จะมีท่านนฤชาหัวหน้าผู้ตรวจก็เป็นรองปลัดอันนี้ มีการคาดเดานะฮะว่าดวงเสียงคึกคักคึกคืนยังไม่หลับนะครับ สองนายเชษฐาโมสิกรัตน์ก็ อธิบดีปภ.เป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย สามนายจุมพจน์วรรณฉัตรศิริ รองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เป็นอธิบดีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มาเตรียมพอโปรดเกล้าเสร็จก็จะมาดูแลเรื่องน้ำท่วมภัยพิบัติ ต่างๆนะฮะ สี่นายนิรัตน์พงษ์สิทธาวรอธิบดีกรมการปกครองอดีตผู้ว่าเชียงใหม่ฉายาก็คือผู้ว่าเซมเบ้อธิบดีเซมเบ้ ก็เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย เช่นเดียวกับอธิบดีท่านที่แล้วนะฮะ อธิบดีท่านที่แล้วไปเป็นผู้ตรวจแล้วก็เกษียณแล้วมาเป็นที่ปรึกษาของท่านอนุทิน ห้านายพรเพ็ญพาสก็รองปลัดกระทรวงมหาดไทย มาเป็นอธิบดีกรมการปกครองดูแลในอำเภอทั่วประเทศเห็นไหมครับ อันนี้คือความแหลมคมของสร.1และมท.1ที่ชื่อ นายกหนูและมท.หนูท่านอนุทินชาญวีรกุลนะฮะจ้าปังสนุกสนานเลยฮะเอ้า วันนี้เมื่อท่านก็ไปเปิดนะฮะท่าน สยามผู้ว่าการสมุทรปราการ เปิดงานพระสมุทรเจดีย์พาเที่ยวพระสมุทรเจดีย์อยู่พรุ่งนี้สภาวัฒนธรรมก็จะไปแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าสยามศักดิ์สิริมงคลอดีตรองผู้ว่า คำสั่งพรุ่งนี้จะเข้าครม.ท่านย้อนไปเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะฮะเสื้อที่ผม ซื้อมาลายขอสมัยท่านศักดิ์สยามเป็น ผู้ว่าอุดรยังอยู่ไม่ค่อยได้ใส่นะฮะก็ขอแสดงความยินดีครับท่านสยามสิริมงคลผู้ว่านมอดีตอธิบดี กรมการพัฒนาชุมชนก็จะกลับไปเป็นอธิบดีพช.นะฮะพี่น้องเชียงใหม่เนี่ยหลายคนหัวหน้านกใครแต่ใครก็มีความสุข เจ้านายกลับถิ่นเก่านะฮะ นี่ครับ ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์อธิบดีสธ.หรือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นไปเป็นผู้ว่าแม่ฮ่องสอนครับ เพราะแม่ฮ่องสอนนี่ หมอกสามฤดูกองโมเสียดฟ้า ป่าเขียวขจีสตรีแสนหวาน ดอกไม้งามบัวทองแม่ฮ่องสอนนี่เป็นอำเภอที่มีคลาสสิกนะฮะมีนายอำเภอแม่เสลียงเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ครับเพราะนั้นก็ได้ดูแลท่านภพชนกชลานุเคราะห์นะฮะ นายปิยะปิจนำผู้ว่าบุรีรัมย์เป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ดูแลท้องถิ่นทั่วประเทศเลย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบลอบต.ครับก็ขอฝาก ท่านปิยะปิจนำว่าที่อธิบดีสธ.ช่วยดูแล กลางเมืองเชียงใหม่ มีการเปิดโรงแรมเถื่อนที่วัดต้นปูนใกล้กับวัดลำใครเป็นคนออกใบอนุญาตอ.1 อ.6 ครับ ข่าวนี้แหละ ชาวเชียงใหม่ได้รู้เรื่องเจ็บปวดรวดร้าวมา 3 4 5 ปีไม่ได้เรื่องครับก็ขอฝาก แสดงความยินดีท่านปิยะปิจนำนะฮะ ว่าที่อธิบดีสธ.มีท่านรองสิริพันธ์ของผม รองใจซื่อมือสะอาดเป็นรองอธิบดีสธ.มายาวนาน ท่านผู้ว่าแหลมที่เคารพยิ่งขออนุญาตเรียกชื่อท่าน สุภมิตรชินศรีผู้ว่านครสวรรค์ไปเป็นผู้ว่านครสวรรค์ไม่กี่วันจะกลับมาเป็น ผู้ว่าสมุทรปราการ สมุทรปราการมีโรงงาน 8,000 กว่าโรงนะครับ 11นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าศรีสะเกษเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์12นายณรงค์เทพเสนาผู้ตรวจมหาดไทยเป็นผู้ว่า อุบลราชธานีเห็นไหมครับ นายชวนินทร์วงศ์สถิตผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ว่า พระนครศรีอยุธยาดูแลน้ำท่วมบางบานดูแลบางไทร ดูแลเมืองเก่านะฮะนี่น้ำท่วมที่อยุธยานี่ท่านสาบิดาเพิ่งไปดูโบราณสถานโบราณวัตถุนะฮะ นายปาชยาอุ่นเพชรวรากรผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ว่านครพนมครับ นางสาวชุติพรเนี่ยเป็นมีผู้ว่าหญิงแล้วเสชังผู้ว่าการแม่ฮ่องสอนนะฮะ เป็นผู้ว่าการนครสวรรค์ เมืองสี่แควนะฮะเมืองสี่แควก็คุณนิโรธ สุนทรเลขา ก็มาอยู่พรรคกล้าธรรมนะฮะแล้วมีสสสัญญานินสุพรรณ ใครต่อใครเยอะแยะเลยนะฮะ16ในรัฐพลดาราดิสัยนี่ สะดุดชื่อนี้เลยท่านผู้ว่าท็อปที่เคารพนะฮะนายรัฐพลดาราดิสัยผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายเป็นผู้ว่าเชียงใหม่ครับท่านท็อปเนี่ย ผมชื่นชอบท่านหนุ่ม เป็นอดีต ผู้อำนวยการศูนย์มหาดไทยรู้เรื่องราวของวัดต้นปูนได้ดีเลยโรงแรมเถื่อนกลางเมืองเชียงใหม่เลย 2-3 ปีไม่คืบหน้าครับท่านผู้ว่าท็อปที่เคารพยิ่งกรุณาช่วยตรวจสอบโรงแรมเถื่อนที่วัดต้นปูน ติดกับวัดลำช้างมาติดเปิดได้ไงครับโรงแรมกลางติดกับวัดติดกับโรงเรียน วัดล้างด้วยซึ่งเรื่องนี้จะต้องทำสือเรียนท่านอนุทินเรียนท่านสบิดาให้กรม การศิลปากรเนี่ยกรมศิลปากรไปขุดตรวจนะฮะผมเป็นห่วงพี่น้องลำช้างพี่ฝนเนี่ย พี่น้องลำช้างเดินทางกันไม่รู้กี่ปีกี่ชาติร้องเรียนนายกไม่รู้กี่นายกไม่คืบครับมันเกิดอะไรขึ้นกลางเมืองเชียงใหม่ขอบคุณนายกอนุทินที่เคารพยิ่งและเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแก้ไขปัญหาตกจุดครับส่งท่านรัฐพลนราดิศัย ไปพิสูจน์ความจริงกำชับเติมอำนาจลับกลางเมืองเชียงใหม่ที่เจือจางให้เต็มที่หน้า 12นายทศพลเถิดอุดมผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่กลับตำแหน่งเดิมผู้ตรวจมหาดไทย นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าการจังหวัดสงขลาเป็นผู้ตรวจมหาดไทย นายธีรุตสุวิบูลย์สวนผู้ว่าสุราษฎร์ผู้ว่าสุราษฎร์ธานีเป็นผู้ว่าสงขลาครับอันนี้คร่าวๆนะฮะเป็นโผนะฮะเป็นโผที่มีการคาดเดาซึ่ง ก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาเรียกตถตาครับข้าราชการเนี่ยต้องมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสม ทุกประการอย่างท่านสยามนี่ท่าน ลุยงานไปถึงก็ลุยงานพระสมุทรเจดีย์ ปั๊บทำงานเต็มที่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเข้าครม.ไปเป็นกลับไปเป็นอธิบดีพช.ก็รอโปรดเกล้า ชาวเชียงใหม่ก็ส่งกำลังใจให้ท่านเคยเป็นรองผู้ว่าชาวสมุทรปราการผมด้วยก็ส่งกำลังใจให้ท่านนะฮะ ท่านเคยเป็นรองผู้ว่า แล้วพอผมไป อุดรก็ได้เสื้อมาตัวตอนท่านเป็นผู้ว่าอุดรก็ขอบคุณท่าน ผู้ว่านะฮะท่านสยามสิริมงคลเนี่ย ครับคือประเทศไทยเนี่ยพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองนะฮะคืนวันนี้เนี่ย เป็นคืนวันที่13วันที่พระหลวงร9สมเด็จพระนรมหาราชเสด็จสู่สวรรคาลัยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้ท่านอนุทินเนี่ยให้ ท่าน การท่านผู้ใหญ่เนี่ยสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของบุรพมหากษัตริราชพระหลวงร9พระหลวงร10และพระบรมวงศ์ครับและอีกอย่างหนึ่งประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรนะฮะ หนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ครับผมว่าท่านอนุทินท่านรู้เลยว่าคนไทยปฏิเสธเขมรปฏิเสธลูกหลานเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งขอบคุณท่านอนุทินนะ จะเป็นนายกกำกับกลาโหมด้วยแล้วก็ขอบคุณ ผบ.เบญพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์นะฮะผบ.พล2ผู้บัญชาการพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ ผบ.กองกำลังบูรพาที่เอาจริงตามแนวชายแดนไทยเขมรด้านกองกำลังบูรพานะฮะ ส่วนกปจ.
จันทบุรีตราดก็เป็นเรื่องของกองทัพเรือครับเป็นกำลังใจให้ท่านผู้บัญชาการทหารบกแม่ทัพภาค 1ภาค 2ภาค 3ภาค 4นะฮะภาค 4นี่ติดกับมาเลเซีย ภาค 3ก็ติดกับพม่าแรงงานเถื่อนนะฮะ ผมเชื่อมั่นแม่ทัพภาค 3ผอ.ภาค 3กำลังนเรศวรชก.ต่างๆปราบแรงงานเถื่อนปราบ ว้าแดง ครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ว่าทุกท่านเลยเพราะผู้ว่าทุกท่าน ท่านเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจากจังหวัดนั้นๆนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ว่าสุภมิตรก็จะมาเป็นผอ.มน.สุปการแต่ช่วงนี้ท่านสยามสิริมงคลท่านก็เป็นผอ.มน.สุปการครับสมุทรปราการมี 8,000 กว่าโรงงานเพราะฉะนั้นมีการจ้างแรงงาน มีเรือประมงที่คลองด่านมีอะไรมากมายเชียงใหม่มีเรื่องราวเยอะแยะ แต่กลางเมืองเชียงใหม่ต้องมีอำนาจรัฐครับ วันนี้ผมต้องขอพูดความจริงว่าพี่ฝน และเจ้าวาดวัดใกล้เคียงท่านบอกว่าที่วัดต้นปูนวัดล่ามช้างกลางเมืองเชียงใหม่ อำนาจรัฐค่อนข้างจะเจือจางนะฮะขอบคุณท่านอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีที่เคารพยิ่ง ขอบคุณมท.1ท่านอนุทินชาญวีรกุลที่เคารพครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างความจริงก็คือประเทศไทย พระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองไม่ใช่นัก การเมืองนะฮะนักการเมืองให้ปลา พระราชาให้เบ็ดแต่เราอย่าเข็ดกับการเมืองครับทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้นะฮะวันนี้ เราจะเห็นกวนการเมืองมากลุ่มกัดกันฝุ่นตลบอบอวน ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะมีโน่นมีนี่มีนั่นแต่ที่สำคัญ เราจะต้อง รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ รักษามาตรา112ด้วยชีวิตครับขอบคุณพระท่านอนุทินชาญวีรกุลที่เคารพยิ่งครับเราเพิ่งผ่านเมื่อวานนี้นะมาฮะ เมื่อวานเป็นวันมหาวิปโยคครับ เป็นวันสมเด็จพระนวมินทรมหาราช เป็นวันที่พระหลวงร.9เสด็จสู่สวรรคาลันครับสู่สวรรคาลัยครับก็ พระองค์ทรงให้ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ พระหลวงร.10สืบสานรักษาต่อยอดนะฮะ วันนี้วันที่14ก็เป็นวันที่ประชาชนเฝ้าตาว่าผู้ว่าจังหวัดไหนจะย้ายกันมั่งเช่นสมุทรปราการ เชียงใหม่เพราะเชียงใหม่มีเรื่องราวของวัดต้นปูนนะวัดล้างกลางเมืองเชียงใหม่เขตเทศบาลนคร สมุทรปราการ มีโรงงาน 8,000 โรง แต่เขาบอกว่าชาวบ้านอยากรู้ว่าใครจะมาเป็นผู้ว่าปราจีนนะฮะ ปัจจุบันจังหวัดปราจีนไม่มีผู้ว่าการจังหวัดมี นายชนาทิพย์โคกมณีอดีตนายอำเภอบ้านสร้าง เป็นรักษาราชการ ผู้ว่าการปราจีนนะผมก็ถามกับ ท้องถิ่นชาวบ้านสร้างเขาบอกเขาก็รู้จัก รองชนาทิพย์ดีเป็นรองผู้ว่ามาได้ประมาณปีนะฮะปีหนึ่ง แต่ว่า จะขึ้นได้หรือไม่ไม่รู้นะเพราะเป็นเพิ่งเป็นรองมาปีเดียว เรายังมีผู้ตรวจเท่าที่รู้เนี่ยยังมีผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยระดับ10อยู่ในกุหลายคน ที่พร้อมจะมาเป็นผู้ว่าปราจีนเมืองที่มีจีนเทาทุนเทาเยอะมาก มีนิคมอุตสาหกรรมพอสมควรมากมาย แล้วก็มีภาคประชาสังคมที่ต่อสู้กับทุนเทาจีนเทา ขณะนี้จีนเทาจ้องทำขยะพิษสารพิษ เรื่องนี้ก็เราเชื่อมั่นท่านอนุทินชาญวิรุฬ นายกท่านที่32เราเชื่อมั่นท่านรองนายกรัฐมนตรี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับ ที่จะรังสรรค์เมืองปราจีนบุรี จากวันเสียงปืนแตก เขาเรียกวันเสียงปืนแตกปราจีนบุรีนี่มีวันเสียงปืนแตกฮะ ยิงกันสนั่นหวั่นไหว ทำยังไงจะให้ปราจีนพ้นจาก อิทธิพลอำนาจมืดและวันเสียง ปืนแตกก็เป็นหน้าที่ของท่านมท.1ท่านสร.1เหลืออีกไม่ถึง120วันนะฮะ ก็จะถึงวันยุบสภา ยุบสภาเสร็จ ก็ต้องมี พระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งนะฮะ มีวันรับสมัครเลือกตั้งมีวันหย่อนบัตรวันหย่อนบัตรก็ก้มลงไปดู ประชาธิปไตยที่อยู่ในมือท่านแล้วเราก็ต้องเลือกจะเลือกวาทกรรม เลือกอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ครับแต่วันนี้ประกาศมาล่าสุดพรรคเดียวเลยต้านคอร์รัปชันพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคพี่ตุ๋ยนะฮะ พี่ตุ๋ยเป็นพรรคแรกที่ประกาศต้านคอร์รัปชันเช่นเดียวกับเลือกตั้ง ปี66พี่ตุ๋ยนี่ก็ประกาศเป็นพรรคแรกว่าจะรักษาสถาบัน ต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้านการละเมิดก้าวล่วงสถาบัน เพราะนั้นเราจับตานะฮะตีปีกกันพืบขึ้นนักการเมืองบางกลุ่มบางก๊วนเพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมไม่รู้คนพวกนี้เขามีความคิดยังไงก็ช่างของเขาแต่ประชาชนต้องจับตานะฮะ ผมเรียนมาตลอดว่านักการเมืองให้ปลาพระราชาให้เบ็ดแล้วอย่า ไปหลงเชื่อคารมนักการเมืองนะฮะ เดี๋ยวนี้เขาแบ่งงานกันทำนะฮะมีสงครามหน้ากากดอกซ่อนกลิ่นฟักเงินกระเป๋าซ้ายให้นักเคลื่อนไหวไว้เคลื่อนไหว แล้วเดี๋ยวถึงเวลาไอ้นักเคลื่อนไหวคนนี้ก็จะบอกว่าพี่คนนี้เป็นคนช่วยรัฐมนตรีคนนั้นเป็นคนช่วยอันนี้คือวิธีการหาเสียงแบบใหม่ฮะล้างสมองซึมเหมือน ซึมครับผมถึง เชื่อมั่นผบ.เบนนะฮะ ผมเชื่อมั่นผบ.เบนนะฮะผบ.กองกำลังบูรพา ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์อดีตทหารเสือราชินีพระพันปีหลวง ประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้วประชาชนเป็นกองหนุนเป็นแนวหลังให้กำลังใจ เพราะอะไรครับ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรสถาปนาโดยพ่อหลวงรัชกาลที่หนึ่งเราอยู่ในแผ่นดินกรุงนโกสินทร์ จะแบ่งแยกไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไปยอมเขมรฮุนเซนฮุนมาเน็ตกับสงครามทุ่นระเบิด ที่ไม่ได้ประกาศนะฮะแต่คนสมุทรปราการอย่างผมเนี่ยทุกคนรู้ดีว่า มีนักการเมืองในสมุทรปราการบางคนไปทำบ่อนในเขมรแล้วก็ทำให้ไอ้ฮุนเซนร่ำรวย ไม่นับบ่อนสายตะกูบ่อนอะไรธรรมดาสารพัดบ่อนมันรู้อยู่แก่ใจฮะว่าคนสมุทรปราการหลายคนมีอาชีพ พาคนไปเล่นบ่อนการพนัน มันคือความจริงหมดนะแล้วเรื่องนี้ไม่มีลอดสายตาท่านอนุทินหรอกเพราะการข่าว ในสมุทรปราการนี่ท่านอนุทินท่านมีลึกซึ้งลึก ก้นบึ้งลึกจำเบาลึกสารพัดลึกนะฮะ อันนี้ผมต้องนับถือท่านอนุทินชาญวีรกุล ขอฝากประเทศไทยไว้กับท่านขอฝากศาสนาพุทธขอฝากวัดต้นปูนวัดร้างกลางเมืองเชียงใหม่ครับ มันแย่มากนะฮะผมจะเรียนท่านอนุทินเลยว่ามันแย่มากครับ ไม่ทำออ่างสระอาไม่เอกอะไรเลยนะครับผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องวัดต้นปูนวัดร้างติดกับวัดน้ำช้างครับ ก็ขอฝากท่านไว้วันนี้ไม่ทำพูดยังพูดอะไรมากมาไม่ได้นะรอมติครม.มาใครยังเป็นผู้ว่า จังหวัดที่เกี่ยวข้องรวมทั้งปราจีนบุรีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการทุจริตซ่อนรูป งบประมาณประมาณ940ล้านตกไปกระทรวงไหนผมไม่รู้นะฮะกรมไหนผมไม่รู้ แต่เขาว่าตะกรวดกับเพี้ยจะเลื้อย ขึ้นจากคลองพดุงแล้วอย่างน้อย2ตัวนะฮะ ตัวหนึ่งก็เป็นแก๊งคังคุบาลหรือโมลา ตัวหนึ่งเป็นแก๊งตะกรวดลิ้นสองแฉกไอ้นี่ซ่อนรูปมากเลยไอ้แสบนี่สารพัดเหี้ยนะฮะมีคลิปเสียงเรื่องราวต่างๆเดี๋ยวไว้ว่ากันครับครับความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างนะฮะประเทศไทยของเรา พระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองไม่ใช่นักการเมืองคนใดครับ ขอบคุณครับ
ในเมืองไทยนี่ คนไหนที่ ทำอะไร ไม่เคยเข้าร่องเข้ารอย ก็ลาออก ลาออกแล้วไม่มีอะไรผิดเลย แม้จะทำอะไรผิดอย่างมากๆถ้าเป็นข้าราชการ ก็เรียกเข้า กระทรวง เข้ากระทรวงเข้ากรุงเทพ แล้วก็ หมดเรื่อง นานๆที่มีเข้าคุก นี่ พูดอย่างนี้ชักจะ หนัก ใช้คำว่า เรียกเข้ากรุงเทพแล้วเข้าคุก แต่มี ที่เกิดเรื่องว่าเข้าคุก แต่ยังไงก็ตามเข้าคุกแล้ว ถ้าเป็นการละเมิด พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์เองเดือดร้อน เดือดร้อนหลายทางทางหนึ่ง ต่างประเทศก็บอก เมืองไทยนี่ พูดวิจารณ์ พระมหากษัตริย์ไม่ได้ ว่าวิจารณ์ไม่ได้ก็ เข้าคุก มีที่เข้าคุก เดือดร้อนกับพระมหากษัตริย์ ต้องบอกว่าเข้าคุกแล้วต้องให้อภัย บางทีเขาด่าเราอย่างหนักๆด่าเราอย่างหนัก ฝรั่งเขา บอกว่า ในเมืองไทยนี่ พระมหากษัตริย์ถูกด่าเข้าคุก ที่จริงควรจะเข้าคุก แต่ว่า เพราะฝรั่งบอกอย่างนั้นก็ไม่ให้เข้า ไม่มีใครกล้าเอาคนที่ด่าพระมหากษัตริย์ เข้าคุกเพราะพระมหากษัตริย์เดือดร้อน เขาหาว่าพระมหากษัตริย์ เป็นคนที่ ไม่ดี อย่างน้อยๆที่สุดก็เป็นคนที่จักจี้ คือจักจี้ ใครมาว่าอะไรสักนิด ก็ บอกให้เข้าคุกที่จริงพระมหากษัตริย์ไม่เคยบอกให้เข้าคุก ตั้งแต่สมัย ราชการก่อนๆเป็นกบฏ ก็ ยังไม่จับใส่คุก ไม่ลงโทษ รัชกาลที่6ท่านไม่ลงโทษ ไม่ได้ลงโทษ ผู้ที่เป็นกบฏ มาจนกระทั่งถึง ต่อมา รัชกาลที่9เนี่ย ใครเป็นกบฏ ซึ่งก็ไม่เคยมีแท้ๆที่จริงก็ ทำแบบนี้ไม่ให้เข้าคุก ให้ ปล่อย หรือถ้าเข้าคุกแล้วก็ให้ปล่อยถ้าไม่เข้าคุกก็ ไม่ฟ้อง เพราะว่าเดือดร้อน ผู้ที่ถูกด่า เป็นคนที่เดือดร้อน อย่าง ที่ถูกที่ คนที่ละเมิด พระมหากษัตริย์ นั่นน่ะแล้วก็ถูกทำโทษ ไม่ใช่คนนั้นเดือดร้อน พระมหากษัตริย์ เดือดร้อน